สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็น ฝรั่งมองหน้าบีทำวิดีโออีกแล้ว <laughs> ฝรั่งรอกินค่ะ วันนี้เข้ามาเข้าครัวกันค่ะ เข้าครัว เห็นไหมว่านี่อะไร <laughs> บีรวนหมูเสร็จแล้วค่ะ เอ้ยไม่ใช่หมู เนื้อค่ะ รวนเนื้อเสร็จแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวมาทำแบบ เดี๋ยวมาทำลาบลาบเนื้อกันค่ะ เป็นน้ำตกนะคะ ในแบบฉบับแม่บ้านยุคใหม่ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเลยขอโดบก่อน บีก็ยังต้องดื่มไอเนี้ยอยู่ค่ะ มันเป็นไอเนี้ย มัน มันเป็นเครื่องดื่มค่ะ ที่ผสมกับ ที่ผสมกับน้ำร้อนนะคะ อันเนี้ย มันจะมีหลายรสอะหลายรส ก็ลดลดไข้ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะ ลดไข้ได้ ลดการอาการปวดหัวได้ ลด แก้เจ็บคอได้ อะไรเงี้ยนะคะ คือไม่ต้องกินแบบเป็นยาอะไรเงี้ย ก็ซอง เอ่อ เป็นซองแบบนี้แล้วก็ชงกินได้เลย มันก็จะมีหลายรสค่ะแบบนี้ โอเค ก่อนที่มันจะเย็นเราก็มาใส่เลย เนี่ยแหละค่ะที่บีบอกแม่บ้านยุคใหม่ ใช้อันนี้เลย ผงปรุงรสอะค่ะ พอดีเอ่อไอ้นี่บีหมดอะอะไรนะข้าวคั่วค่ะข้าวคั่วบีหมดก็เลย ใช้ผงปรุงรสแทนนะคะ ผงปรุงรสแทน คือถ้าไม่ต้องเติมอะไรบีก็ชอบนะพูดถึงอะแต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะทำเองค่ะส่วนมากก็ทำเอง แต่ก็ยังมีพวกผงอะไรอย่างเงี้ยติดบ้านไว้เผื่อฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีผัก ผักชีใบเลื่อย แล้วก็พวกหอมอะไรเงี้ยก็ใส่เข้าไปเลยบีชอบกินผักชีใบเลื่อยค่ะ มันหอมดี ผักเต็มอะขอคนแป๊บ อืม เมื่อกี้ไม่น่าเทน้ำออกเยอะเลยอะไอ้ข้าวคั่วมันก็เลยไปดูดน้ำอะมันก็เลยแห้งนิดนึง แต่ว่าก็คงจะโอเค อ๋อ นู่นไงนู่นไง ก็ยังมีน้ำอยู่บ้าง ต้องคนไปอีกสักแป๊บนึงนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย คือมันน่ากินมากเลยบีว่าผงจากรสไอ้เนี่ยค่ะ ผงจากไอ้ผงจากรสเอ่อไอ้เครื่องปรุงเนี่ยค่ะ เครื่องปรุงรสเนี่ย มันจะรสเปรี้ยวออกนำค่ะบีว่านะ ถ้าบางคนชอบแบบเค็มเนี้ยก็เติมน้ำปลาได้แล้วแต่หลายคนก็คงเคยใช้แล้วแหละพี่ว่านะ ชิมก่อน เห็นไหมเปรี้ยวจริงด้วย น้ำปลา บีเป็นคนกินเค็ม แต่กินเค็มมากๆก็ไม่ดีนะคะ แต่ก็ชอบกินเค็มไม่รู้เป็นเพราะอะไร ชิมทีสิ อืม เป๊ะ เดี๋ยวขอตักใส่จานก่อน เดี๋ยวเทให้ดูเลยละกัน เห็นเป้ย นี่นะ อืม คือเยอะมากอะ อืม เราก็จะประดับจานหน่อยนึง ประดับจาน อ้าว รู้แล้วว่าลืมอะไร ลืมใส่ต้นหอม แต่ก็ไม่เป็นไรมี หัวหอมอยู่ นี่ เป็นไง น่ากินใช่ไหม อืม นี่ก็มีผักด้วยนะ ผักชีใบเลื่อยแหละแน่นอน แล้วก็ แตงกวา แล้วก็ แครอท แล้วก็หอมแดง แล้วก็ผักอันเนี้ย นะคะ โอเค ถ้างั้นไปแล้ว มา ยั่วน้ำลายแล้วก็ ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะ อืม แซ่บเหมือนเดิม ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย